สวัสดีครับ <coughs> เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ SaranromCoinChannel นะครับ อันนี้คือช่องหลักของผมนะครับ SaranromCoinChannel ก็จะมีคลิปอัปเดตทุกวันวันละคลิป 2 คลิปนะครับ ก็จะมีทุกวันนะครับ แล้วก็ส่วนอีกช่องหนึ่งที่ผมทำควบคู่กันไปก็คือช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เป็นช่องสำรองนะครับ ผมสร้างไว้เพื่อเป็นช่องสำรองนะครับ ก็อัปโหลดคลิปเหมือนกันแต่ว่า ไม่บ่อยเท่าช่องหลักนะครับ ก็ <coughs> ฝากเพื่อนๆติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญของผมอีกหนึ่งช่องด้วยนะครับสำหรับการติดต่อทางร้านนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคานะครับ ได้ที่ Line ID นี้นะครับ นี่นะครับ เน้นส่งมาทาง Line นะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูกันนะครับว่า ได้เหรียญอะไรมานะครับ ที่ FC ส่งมาขายนะครับ อันนี้ส่งมาจาก เชียงใหม่หรือลำปางไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ก็ มารีวิวให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จดจำไว้ว่าเป็นเหรียญกลุ่มไหนนะครับ เหรียญแบบไหนที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้ติดแม็กมาเลย เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ในนี้ก็ นี่นะครับ ก็มีรายละเอียดมานะครับ นี่ เหรียญ5 บาทปี 46 1 เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญ5 บาทปี 46 จริงไหมนะครับ ก็มี เลขที่บัญชีอยู่ในนี้นะครับ ก็ไม่เปิดเผยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เหรียญที่ทางช่องผมประกาศรับซื้อนะครับ ก็ยังมีพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้นะครับ ว่ายังมีอยู่จริงนะครับ นี่นะครับ ที่ส่งมาจาก ไม่แน่ใจว่าเชียงใหม่หรือลำปางนะครับ อันนี้ส่งมาที่ผมนะครับ แล้วนี่ก็เป็น จังหวัดลำปางนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ดูที่ปีพ.ศ. อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ 46 นะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ อันนี้ผมซื้อ400นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญนี้นะครับ400 บาทนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ ตั้งราคารับซื้ออยู่ที่300ถึง500นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าส่วนใหญ่อะที่มาจะเป็นสภาพแบบเนี้ย นะครับ ก็จะได้400ยกเว้นที่บินชำรุด โดนเจีย หน้าแบบชำรุดหรือว่าหลังชำรุด อันนั้นน่ะคือ ถ้าชำรุดจริงๆก็ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้เท่าไหร่คงไม่ถึง400นะครับแต่ว่าถ้ามาสภาพแบบนี้ผ่านการใช้งานแบบนี้400แน่นอนครับจาก5บาทอะ จาก5บาทขายได้400นะครับเพื่อนๆคิดว่ากำไร เยอะไหมนะครับ นี่นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายไม่น่าจะเกิน500นะครับเพื่อนๆสภาพนี้นะครับ นี่นะครับก็ อย่างที่ผมเคยกล่าวไปเคยแจ้งไปนะครับว่าเป็นช่องของผมSaranromCoinChannel เป็นช่องสไตล์พ่อค้านะครับให้เพื่อนๆมองในมุมของ ผมเป็นพ่อค้านะครับซื้อมาขายไปนะครับสามารถจดจำเทคนิคที่ผมใช้นะครับเอาไป ต่อยอด ในแนวทางของเพื่อนๆได้นะครับไปเป็นพ่อค้าก็ได้ไปทำรับซื้อไปอะไรก็ได้นะครับผมอยากให้มองประโยชน์จากช่องผมในมุมนั้นนะครับแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือมาจดจำว่าเหรียญในกลุ่มไหนมีราคานะครับเหรียญกลุ่มไหนที่ผมรับซื้อเหรียญตัวไหนที่ผมรับซื้อ นั่นแหละครับมีราคานะครับเพื่อนๆจะเก็บสะสมก็ได้หรือว่าจะเก็บไปขายก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีที่จะขายส่งมาขายผมก็ได้ครับนี่นะครับ Line ID 0954124443 นะครับส่งรูปเหรียญมาประเมินราคานะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมก็จะตีราคาให้นะครับว่า ได้เท่าไหร่นะครับ เหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับผลิตออกมาใช้หมุนเวียนกันจริงๆนะครับ มีโอกาสพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับเนี่ยเหมือนเหรียญเนี่ยก็เจอในระบบหมุนเวียนนะครับก็ส่งมาขายผมแทนที่ FC ท่านนี้จะใช้ในราคา5บาท แต่เขาสังเกตนะครับเป็นปี46เขาก็เพิ่มมูลค่านะครับจาก5บาทเป็น400มันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ ถ้าพอใจในราคาที่ช่องผมรับซื้อก็ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าช่องผมเอ้ยราคาน้อยเกินไป อย่าไปขายเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับช่องไหนให้ราคาเยอะก็ขายช่องนั้นได้นะครับแต่ว่าผมแนวทางชัดเจนมาตั้งแต่ทำ YouTube แล้วแหละว่าผม พ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับหลายๆท่านที่ติดตามกันมานานก็ พอจะรู้นะครับหลายๆท่านก็ที่ติดตามกันมานานก็ส่งเหรียญมาขาย ก็มีนะครับแล้วก็ เป็นแบบยังไงอะ แนวโน้มในทางที่ดีนะครับก็คือมีเหรียญส่งมาขายผมเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับซึ่งเป็นเครื่องการันตีเป็นเครื่องยืนยันในตัวช่องของผมได้นะครับSaranromCoinChannel ผมซื้อจริงแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ประกาศรับซื้อนะครับผมไม่ได้ทำช่องมาเพื่อจะเอายอดวิว YouTube ไม่ได้หลอก FC ไปวันๆว่าเหรียญพวกนี้มีราคาเหรียญกลุ่มนั้นมีราคาแต่ว่าหาที่ขายไม่ได้นะครับผมไม่ได้ทำคลิปแนวนั้นนะครับ ผมทำคลิปแนวที่ผมรับซื้อจริงๆนะครับแล้วก็ สำหรับเพื่อนที่ไม่มีที่จะขายผมก็รับซื้อนะครับส่งไปขายช่องอื่นเขาไม่รับซื้อติดต่อไม่ได้ลองส่งมาช่องผมดูนะครับถ้าเป็นเหรียญตามที่ผมประกาศนะครับผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มารีวิวว่า มีเหรียญส่งมานะครับ5 บาทปี46นะครับราคารับซื้อ 300 ถึง 500นะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อเหรียญแพงนะครับเหรียญสวยสภาพสวยผมก็ซื้อ500 600นะครับเพื่อนๆแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นในระบบหมุนเวียนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อที่400นะครับยกเว้นบล็อกแผงนะครับบล็อกแผงคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ท้ายคลิปไว้นะครับว่าบล็อกแผงสังเกตยังไงนะครับบล็อกแผงผมซื้อที่เหรียญละ1,000 ถึง 2,000นะครับเพื่อนๆราคาตามสภาพนะครับ อันนี้ก็ให้ดูบล็อกธรรมดานะครับเพราะว่าส่งบล็อกธรรมดามานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอยากรู้ว่าบล็อกแผงเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับก็จะมีลิงก์มีวิดีโอตอนท้ายขึ้นให้ดูนะครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับบล็อกแผงนะครับราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว เสร็จแกะกล่องพัสดุหมดทุกๆท่านนะครับวันนี้มี4กล่องนะครับอันนี้เหรียญ5ปี46อันนี้กล่องที่2นะครับเดี๋ยวครบ4กล่องแล้วก็ผมก็จะทยอยโอนเงินให้กับ FC หรือเพื่อนๆที่ส่งเหรียญมาขายนะครับก็รอสักนิดนึงนะครับได้รับเงินแน่นอนนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ